สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด สี่สิบ รายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันราคาเริ่มต้นที่องค์ละ สามร้อย บาท ปิดคู่เรามีราคาลดให้นะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มที่องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองเป็นองค์นี้เลยนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ พี่สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ มีคราบลงรักปิดทองไว้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ พระสมเด็จนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ รายการที่สาม เลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ก็ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็สามารถโทรปิดกับน้องได้เลย หรือจะทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันอีกก็ได้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ มีมากมายหลากหลายหลวงพ่อหลากหลายพระเลยนะคะ พี่ๆลองเลือกดูเลือกชมก่อนได้เลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการ พร้อมชื่อพระเพิ่มเติมได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ ก็มีหลากหลายเนื้อผิวนะคะ หลากหลายรูปแบบนะพี่นะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หก องค์นี้มีโรยมวลสารด้วยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดองค์นี้เนื้อผิวสีออกดำๆนะคะ อันนี้ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ องค์นี้เลยนะคะ รายการที่แปดนะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เหรียญเล็กนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเหรียญเล็กนะคะ ด้านหน้าเป็นรัชกาลที่ห้านะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นช้างสามเสียนแบบนี้เลยนะคะ เขียนว่าสยามรัฐ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ถ้าสามร้อยบาทนี่ปิดคู่อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระครูยวงนะคะ รายการที่สิบเอ็ด องค์นี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปีสามหกนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ เป็นรุ่นรับเสด็จนะคะ เป็นรุ่นรับเสด็จนะคะ รายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นชั้นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหลังเรียบนะ ด้านหน้าเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบสาม ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ ถือลูกแก้วนะคะ นั่งอยู่บนดอกบัวแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเคลือบกระเบื้องสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นพระนางพญาเนื้อผิวโลหะแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อผิวโลหะแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสามร้อยบาท รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเหรียญจอบนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเหรียญจอบนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สองด้านหน้าด้านหลังให้ดูกันเลยนะคะ หน้าตาพระก็ประมาณนี้เลยนะคะ พี่นี่แบบนี้นะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่สิบแปดนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ สองด้านหน้าด้านหลังให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจยังไงนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ พระปิดตาหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ศิลานะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตั้งอยู่บนดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อสวยๆนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่แพ้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ รายการที่ยี่สิบสองวัดประชาราษฎร์นะคะบำรุงพิเศษนะคะ เป็นรุ่นพิเศษแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะนี่ส่องหน้าตามาให้ดูกันนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาท รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ ด้านหลังนะคะ เป็นเขียนว่าปิดตาปลดหนี้นะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดโพธิ์ศรีสะอาดด้านหลังเป็นยันเหนือดวงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อใหญ่นะคะ เป็นหลวงพ่อใหญ่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ นั่น หลวงพ่อโตนะพี่ หลวงพ่อโตนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อโตนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นพระนั่งอยู่บนไก่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวออกสีเขียวๆนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวออกสีเขียวๆนะคะ รูปร่างหน้าตาคมชัดนะคะ ไก่คมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญนะคะ ทรงหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่ศิลานะคะ พระปิดตาหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ศิลาเลย องค์นี้เป็นเนื้อผิวสีขาวนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผิวสีขาวนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาท เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ วัดท้ายน้ำนะคะ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ น้องสองให้ดูให้ชมกันนะคะ รูปหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้า เปิดแบ่งปันราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะเมื่อกี้ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นทรงระฆังแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ รูปทรงระฆังแบบนี้เลย องค์นี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาท รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นั่งอยู่บนครุฑแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนั่งอยู่บนครุฑเลยนะคะ พิมพ์นี้นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ วัดระหารไร่ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันไปเลยที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เปิดแบ่งปันไปเลยที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาท รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนื้อผิวเก่าด้านหลังเป็นรอยแตกลายงานะคะ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะ อันนี้เป็นหนุมานนะคะ หนุมานรายการที่สามสิบสี่นะคะ ส่องให้ดูด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ มีตอกเลขโค้ดมาด้วยนะคะ ใต้ฐานนะคะ เป็นอุดมวลสารนะคะ ใต้ฐานเป็นอุดมวลสารนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามบ้านแคนะคะ เป็นเหรียญทรงกลมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งห้านะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สามสิบหก ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญถักแบบนี้เลยนะ เป็นพระ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ พระปิดตานะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ ก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังเรียบนะคะ พระปิดตาด้านหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้า เอ้ย สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ พระปิดตาหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้สี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ใส่กรอบต่างกันเฉยๆนะคะพี่นะ องค์นี้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้สี่ร้อยบาท พระปิดตาหลวงปู่ศิลานะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นน่าจะเป็นเขี้ยวนะคะ สิงแกะแบบนี้เลยนะคะ เป็นเขี้ยวสิงแกะนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละเจ็ดร้อยบาท รายการที่สี่สิบนะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ